สวัสดีครับ เราพบกันอีกครั้งใน โซพลัส ในเช้าวันนี้นะครับ จะดีกว่าไหมถ้าหากว่าชีวิตของเราจะมีความสุขมากขึ้นผ่านมุมมองในชีวิต นั่นก็คือการมองเห็นโอกาสในขณะที่คนอื่นมองข้าม และเรามองข้ามอุปสรรคในขณะที่คนอื่นกำลังมองเห็น ในเมื่อชีวิตจะมีความสุขหรือความทุกข์ส่วนหนึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับมุมมองหรือการมองในชีวิตของเราต่อเรื่องต่างๆ และวันนี้ความสุขในชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับแต่ละคน เราจึงจะมาดูกันว่าการมองแบบไหนที่ควรมองเห็นและควรมองข้ามจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้มีคำตอบให้กับทุกคนครับ จอห์น แพมเบอร์ตัน ต้องการที่จะประดิษฐ์หรือว่าผสมสูตรยาแก้ไอแต่กลับกลายเป็นโค้ก สเปนเซอร์ ซิลเวอร์ เป็นนักเคมีของบริษัท สาม เอ็ม ตั้งใจจะผลิตกาวที่เหนียวแน่นและติดแน่นที่สุด กลับกลายเป็นว่าได้ผลิตกาวที่แกะง่ายมากที่สุดจึงเป็นที่มาของ โพสต์อิท หรือว่าบิล บาวเวอร์แมน ได้เห็นเครื่องทำวอฟเฟอร์ก็มีไอเดียจึงได้ผลิตพื้นรองเท้าของไนกี้ รวมทั้งชาร์ลส์กูดเยียร์ ซึ่งบังเอิญได้ทำน้ำยาง ซัลเฟอร์ และตะกั่วหกลงบนเตา และได้เกิดสารสีดำๆขึ้น จึงเป็นที่มาของการทำยางรถยนต์ที่มีคุณภาพจนถึงปัจจุบันนี้ และวงการแพทย์ก็ทราบกันอย่างดีว่า อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง ก็เป็นคนหนึ่งที่บังเอิญได้ค้นพบยาปฏิชีวนะจากการที่เขาใส่แบคทีเรียและผสมแล้วก็ทิ้งไว้บนจานกลับไปพักร้อน พบมาอีกทีก็ปรากฏว่ามีเชื้อราเกิดขึ้น และกลับกลายเป็นยาปฏิชีวนะที่มีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ดังนั้นการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม และการมองข้ามอุปสรรคที่คนอื่นมองเห็นจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของเรา บางเรื่องก็จำเป็นจะต้องมองข้ามเรามาดูพระวจนะกันว่าพระเจ้า ได้ทรงสะท้อนให้เราเห็นถึงความจำเป็น ในเรื่องของการมองข้ามในบางสิ่งบางอย่าง แน่นอนว่าเราคงไม่สามารถมองข้ามทุกเรื่องได้ เพราะบางเรื่องจำเป็นต้องมองศึกษาค้นคว้าแก้ไขให้ดีขึ้น แต่บางเรื่องเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะมองข้าม พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า ใครเราจะเป็นพระเจ้าเหมือนพระองค์ ผู้ทรงอภัยบาป และทรงมองข้ามการทรยศ ของคนที่เหลืออยู่อันเป็นมรดกของพระองค์ท่าน พระองค์ท่าน มิได้ทรงพระพิโรธเป็นนิจ เพราะพระองค์ท่านพอพระทัยในความรักมั่นคง Who is a God like you, who pardons sin and forgives the transgression of the remnant of his inheritance? You do not stay angry forever, but delight to show mercy. เป็นความจริงที่ว่ามีคนดีมากมาย มีผู้ที่อยู่ในศีลธรรมอันดีเป็นจำนวนมาก แต่ในพระวจนะตอนนี้บอกว่าไม่มีใครที่เหมือนกับพระองค์ นั่นเป็นเพราะว่าพระองค์ทรงอภัยบาปของทุกๆคน การที่พระองค์ได้ทรงมองข้ามความผิดบาปของเรานั้น ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องดี และเป็นเรื่องที่เราจะต้องตระหนักไว้อย่างดีว่ามีคนหนึ่งซึ่งรักเราเหลือเกิน และให้อภัยในความบาปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความคิดของเรา ปกติแล้วความผิดพลาดหรือความผิดบาปเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็คงไม่ยากที่ใครสักคนหนึ่งจะให้อภัยต่อกันและกัน และถ้าหากว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นบาปที่ใหญ่ เป็นบาปที่รุนแรง เป็นบาปที่ยากแก่มนุษย์จะสามารถให้อภัยต่อกันและกันได้ รวมทั้งบาปของเราที่อาจจะกระทำต่อพระเจ้า โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ แต่พระองค์นั้นได้ทรงบอกกับเราชัดเจนว่าพระเจ้าได้มองข้ามสิ่งเหล่านั้นที่เราได้กระทำ หรือคำหนึ่งที่เรามักจะพูดกันบ่อยๆ ก็คือว่าเป็นเหมือนแพะรับบาป นั่นคือองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งยอมจำนนในฐานะที่เป็นแพะรับโทษแทนเรา ดังนั้นแล้วพระองค์จึงมีคุณสมบัติครบถ้วนในการที่จะให้อภัยบาปทุกอย่าง อีกประการหนึ่งก็คือการมองข้าม พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงมองข้ามการทรยศ ในปัจจุบันนี้เราได้เห็นถึงคดีความหรือกรณีต่างๆมากมายในสังคมในครอบครัวในคริสตจักร ที่เกิดจากการทรยศหักหลังหรือกระทำสิ่งที่ไม่ดีต่อกัน แม้กระทั่งในครอบครัวก็มีเหตุอยู่บ่อยๆ ระหว่างพ่อกับแม่ ระหว่างพี่กับน้อง ระหว่างญาติรวมทั้งเพื่อนฝูง หรือใครสักคนหนึ่งที่มีกรณีต่อกันอย่างรุนแรง และพระองค์ทรงใช้คำว่าทรยศ และคำว่าทรยศนั้นเป็นคำที่เจ็บปวดหัวใจโดยเฉพาะคนที่มีสมณภาพที่ดีต่อกัน ซึ่งในตอนนี้พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ได้ทรงมองข้ามการทรยศที่เราได้กระทำต่อพระองค์ ที่เราได้กระทำต่อผู้อื่น ในฐานะที่พระองค์ทรงเฝ้ามองดูชีวิตของเรา ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงพร้อมเสมอที่จะมองข้ามการทรยศหรือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ก็เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งครับที่เราจะกลับหาพระองค์ ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ตีค่าชีวิตของเรา พระองค์ทรงบอกว่าเรานั้นมีค่าสำหรับพระองค์เสมอ เพราะว่าเรานั้นเป็นมรดกของพระองค์ ฉะนั้นพระองค์จะรักทนุถนอมและปกป้องคุ้มครองดูแลอย่างดีทุกเรื่องในชีวิตของเรา เราก็เหมือนเด็กๆ บางครั้งเราก็อาจจะกระทำในสิ่งที่ทำให้พ่อแม่ของเราโกรธ ทำให้พระเจ้าทรงกริ้วทรงโกรธต่อความพลาดพลั้งในชีวิตของเราก็ตาม แต่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์จะไม่กริ้วไม่โกรธเป็นนิจ ฉะนั้นนี่คือพระลักษณะของพระเจ้าที่มองเรา ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องรู้สึกว่ากระดากใจในการที่จะเข้าหาพระองค์และขอให้พระเจ้าทรงดูแลชีวิตของเราให้อภัยบาปเรา และจากบทเรียนนี้ เราก็อาจจำเป็นที่จะต้องเอามาใช้ในชีวิตของเรา ในเมื่อพระเจ้ามองข้ามและมองผ่านชีวิตที่ไม่ดีหลายๆเรื่องของเรา คำถามก็คือว่าแล้วเราล่ะ เรามองสิ่งรอบข้างอย่างไร เช่นเราจะมีความรู้สึกว่าพ่อแม่ของเรานั้นจู้จี้ขี้บ่น อาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่พึงพอใจ หรือที่ทำงานของเรา เพื่อนของเรา ลูกหลานของเรา คริสตจักรของเรา สังคมของเรา และเราก็จะใช้เวลาในการมองสิ่งเหล่านี้อย่างพินิจพิเคราะห์ และอยากที่จะเปลี่ยนแปลงมันชนิดที่ไม่ยอมที่จะมองเห็นสิ่งอื่นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เป็นความสำเร็จ เป็นสิ่งที่สวยงาม ดังนั้นมุมมองของเรานั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสังคมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นรวมทั้งโรคระบาดที่เราทราบกันดี ผมมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ายังมีสิ่งดี มีสิ่งที่เป็นความสำเร็จเป็นสิ่งที่สวยงามซ่อนเร้นอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าวันนี้เราอาจจะต้องฝึกฝนในมุมมองที่เราควรจะมองให้เห็นและมองข้ามในสิ่งที่เราควรจะละห่างจากมันไป หลายคนคงรู้จักเรื่องราวหนังสือที่โด่งดังแฮร์รี่พอตเตอร์ เจ เค โรลลิงนั้นก็อดีตเป็นคนที่อยู่ในความทุกข์ชีวิตครอบครัวสมรสก็ล้มเหลว ฐานะการเงินก็ย่ำแย่ เขียนหนังสือที่ดีๆส่งสำนักพิมพ์ถึง สิบสอง สำนักพิมพ์ก็ถูกปฏิเสธ แต่แล้วในที่สุด สิ่งดีก็เกิดขึ้นเพราะการไม่ลดละและมุมมองที่ดีว่าหนังสือของเขาจะต้องเป็นหนังสือที่ได้รับการตีพิมพ์และมีคนอ่านอย่างมากมาย จนทำให้แม้การปฏิเสธ สิบสอง สำนักพิมพ์ แต่ในที่สุดแล้ว สี่ร้อย ล้านเล่มก็ได้รับการตีพิมพ์และแพร่หลายไปทั่วโลก ในเมื่อพระเจ้าได้มองชีวิตของเราชีวิตของท่าน ถือว่าเป็นชีวิตที่มีคุณค่า เพราะเราเป็นมรดกของพระองค์ พระองค์มองข้ามสิ่งที่เป็นสิ่งบกพร่องในชีวิตของเรา และพร้อมที่จะรับเราเข้าเป็นครอบครัวของพระองค์คำถามอีกอย่างก็คือว่า แล้วเรามองชีวิตของเราอย่างไร แล้วเรามองสถานการณ์ที่อยู่รอบด้านเราอย่างไร และจากบทเรียนวันนี้เราได้เห็นว่าพระเจ้านั้นทรงมองข้ามหลายสิ่งที่ไม่ดีของชีวิตเราไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ให้เราชวนกันมามองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม และเราจะมองข้ามอุปสรรคที่คนอื่นกำลังมองเห็น วันนี้ขอพระคุณความรักของพระเจ้าดูแลอยู่กับพี่น้องทุกคนตลอดวันคืน สุขภาพดีแข็งแรงจนกว่าเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ